Thailand Wide Content Award วันนี้
ครับผม
การมาร่วมงาน
โหตื่นเต้นมากแบบไม่คิดว่า <laughs> วันหนึ่งเนี่ยจะได้มีแบบว่าโอกาสที่จะได้มาถือแบบถ้วยรางวัลขึ้นเวทีเพราะว่า
อา
ปกติเราก็จะ เป็นหมายถึงว่าตอนที่ผมยังไม่ได้ทำอะไรอะไรเงี้ยผมก็จะมองอยู่นอกงานอะไรอย่างงี้แบบว่าเห็นเขาแบบเอ้ยรับถ้วยรางวัลถือถ้วยรางวัลกันอะไรอย่างงี้อันนี้ก็เหมือนเป็นฝันเลยใช่ นะเซฟ
เซฟเป็นไงบ้างปกติเคยไปงานประกวดมาประกาศรางวัลบ่อยๆนี่
ครับผม ก็ ก็ใช่ครับ ก็มีไปบ้างครับ แล้วก็ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่แบบว่าเรียกว่าพิเศษกว่าทุกครั้งครับผม
อืม
ก็เรียกว่าแบบว่าเราได้ขึ้นมาเชิญเนาะ แล้วก็รู้สึกแบบเป็นเกียรติ แล้วก็ตื่นเต้นมาก
อืม
ๆ ครับ
สำหรับรางวัลนี้เรารู้สึกยังไงบ้างครับการการที่แบบมีคนเล็งเห็นการทำงานของพวกเราในกลุ่มผลิตคอนเทนต์ซีรีส์วาย
ก็ เซฟ เอ่อ สำหรับเซฟ เซฟรู้สึกว่าแบบว่าเป็นรางวัลที่ คุณค่าสำหรับทุกคนที่อยู่ในวงการซีรีส์วายเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าหรือเบื้องหลังครับก็
อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหน้าเนาะ แต่ละทุกคนก็ลงแรงกันทำกันอย่างเต็มที่
ใช่
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเบื้องหลังที่เป็นพี่ผู้กำกับ ไม่ว่าจะเป็นพี่ช่างไฟ พี่ตากล้องต่างๆ ก็ทุกคนคือ เขาเรียกว่าร่วมมือกันทำเพื่อให้ซี่รีส์
ใช
ซีรีส์เรื่องนึงออกมาแบบให้ได้ดีที่สุด แล้วก็เพื่อแบบว่าออกไปสู่ชาวโลกครับผม
อูเราก็เป็นตัวจักรเล็กๆตัวคนจักรหนึ่งในในอุตสาหกรรมนี้เนี่ยเป็นไงบ้างกับความรู้สึกของเราที่คุณเล็งเห็นความสำคัญของของพวกเราเลย
ใช่ ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองแล้วก็เซฟแล้วก็ภูมิใจในทุกๆคนที่เป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือทุกคนก็ต่างที่จะแบบว่าเออผลักดันให้ซีรีส์วายแบบ ไปแบบว่า
สู่ชาวโลกเนาะอื
ใช่ให้ทุกคนได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า
ม
appreciate กับสิ่งที่ทุกคนทำครับ
ใช
ถ้ว่ยรางวัลที่ถือเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
โอ้โห บอกเลยว่ามีน้ำหนักแล้วก็แบบเนื้อสัมผัสคือแบบรู้สึกว่าแบบ
มันมีพลังไหมมันมีพลังไหม
พูดภาษาแบบ ไทยๆเลยผมรู้สึกมันขลังอะ
เออดูขลังดูขลัง
อาดูขลัง
<laughs> มันดูขลัง
ใช่ไหม
เออ
มากเลย คือแบบเอ้ย สักวันหนึ่งเราก็อยากจะแบบว่าเออแบบได้ขึ้นไปรับบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่
อาใช่ครับผม ก็เรียกว่าเป็นอีก
หวังหวัง
ความฝันหนึ่งเนาะของพวกเราสองคนที่แบบว่า
อืม
เออ เราก็อยากจะพิชิตความฝันนี้บ้างใช่ครับผม
วันนี้มา อ่ะไปจะพิชิตความหวังในช่วงนี้ชีเป็นไงบ้างฮะกับการทำงานในวงการ
อ๋อ ช่วงนี้ก็
กระแสเราก็ปังขึ้นเรื่อยๆนะ
อาครับผม
ดีขึ้นเรื่อยๆฮะ
ก็ดีได้เรื่อย ๆ ครับผม ก็ตอนนี้ก็มีแฟนมีต ใช่ครับก็เป็นแฟนมีตที่แบบว่า
อืมอืม
เอ่อ ไปต่างประเทศครับก็
อืม
ยังไม่ เอ่อ ยังไม่เข้าถึง process ของการแบบถ่ายทำซีรีส์ครับก็ยังอยู่แค่ช่วงเวิร์กช็อปในช่วง
อืม
อืมอืม
นี้ครับ
ยังไม่ได้มีซีรีส์หลักเป็นเรื่องราวทางการแต่ว่ามีงานแฟนมีตเยอะแยะไปหมดแล้วเป็นไงบ้างกับงานการที่
อาใช่ครับผม
โอ
แบบเอ้ย้เรายังยังไม่มีเออซีรีส์ที่เป็นหลักจริงๆอะไรอย่างเงี้ยที่ออกอันนี้
ก็ ก็อันนั้นต้องรอฮะแต่ว่าช่วงนี้เราก็จะค่อนข้างวิ่งวิ่งงานนิดนึง
อ่า
ใช่ ค่อนข้างวิ่งงานนิดหนึ่ง แต่ว่าก็รู้สึก เอ่อ ดีใจนะครับที่แบบว่ามีพี่
อืม
ๆ ทุกคน support แล้วก็แบบว่ามาหาเราตามงาน
ใช่ อืมอืม
อืม
ใช่ หรือว่าเราไปแบบแฟนมีตต่างประเทศก็ยังมีแบบพี่ ๆ ครับ inter fan ที่แบบ เออ มาหาพวกเรา หรือว่ามาร่วมงาน มาแบบมาเจอกับพวกเราครับ ก็รู้สึกว่าแบบ เออ ดีใจที่แบบทุกคนคอย support พวกเราสองคนครับ
แล้วที่อุปซิไปกี่ประเทศแล้วลูก
ก็ตอนนี้ เอ่อ ก็ตอนนี้ไป สามปะ ประมาณสองสองใช่ไหมสามครับ
สองสองสามประเทศแล้ว
เฮ้ยสองสองประเทศ
ครับผม อ่าสองครับ
อืม เป็นไงบ้างกับสองประเทศที่ไปมาไปสัมผัสแฟนแฟนคลับต่างชาติ
ก็รู้สึกเออคือจะบอกว่าเราอะได้รับวัฒนธรรมใหม่ๆ
เยอะ
อ่า
เออเยอะมากแล้วก็เพราะอย่างแบบว่าเออไปอย่างไปที่ประเทศจีนใช่ไหมครับก็แบบเราก็จะเจอ
มาก
nature ใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมแต่ละที่แต่ละเมืองอย่างเงี้ยครับเขาจะมีแบบไม่ว่าจะดีไซน์ไม่ว่าจะเป็นแบบอาหารการกินหรือว่าจะเป็นแบบเออการใช้ชีวิตเสื้อผ้าการแต่ง
อืม อืม เสื้อผ้าการแต่งกายอะไรอย่าง
อ่าแตกต่าง
กาย
งี้ด้วย
จากบ้านเรา
ใช่ก็จะแบบว่าเป็น culture ใหม่ๆที่แบบว่าเออเราอยู่ที่ไทยก็อาจจะไม่เคยได้เจออะไรอย่างงี้แต่ว่าก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นอะไรที่แปลกใหม่ที่เรารู้สึกว่าชอบแล้วก็ประทับใจครับ
อืม
เป็นยังไงอูในมุมของอูบ้างอูเป็นไง
อะไรนะ
เวลาเวลาไปอย่างเงี้ยเจอแฟนคลับต่างชาติอย่างเงี้ย
โอ้เอาจริงๆเอาจริงอู๋อ่ะค่อนข้างที่แบบว่าเขาเรียกอะไรยังแบบเป็นภาพจำเก่าๆของตัวเองที่แบบเอ้ยแบบคนแบบมาหาอูน้อยอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าพอแบบวันนี้แบบว่าเออไปแล้วแบบพี่ๆแบบเริ่มมาหาเราเลยรู้สึกว่าอูมีกำลังใจในการทำงานแบบรู้สึกดีใจที่พี่ๆเขามาหาเขารู้สึกแบบเติมเขาเรียกเติมแรงให้อูทำงานอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆเขาเหมือนแบบเอ้ยเราเหนื่อยนะแต่ว่าอูรู้สึกว่าพี่ๆเขาก็เหนื่อยเหมือนกันว่าเขาจะเดินทางมาตั้งแต่เช้ามานั่งรออะไรเงี้ยอูรู้สึกแบบ
อ่า มาหา อะไรก็พลัง
respect มากๆใช
วันนี้ก็มารอกันเต็มเลยนะ
ใช่่
น่ารักมากน่ารักมาก
ว่า
อืมอืม
การทำงานของเราซีรีส์เป็นไงครับตอนนี้ไปถึงไหนแล้วยังไง
ซีรีส์ตอนนี้ก็เอ่อตอนนี้ก็ Pilot รักสุดใจนายแฟนบอยครับผมก็ตอนนี้อยู่ในช่วงของเวิร์กช็อปครับใช่ก็เรากำลังเวิร์กช็อปกันแบบเข้มข้นเลย
อืม
ใช่เพราะว่าอยากให้แบบว่า part ตอนที่เราเริ่มเปิดกล้องแล้วก็จะแบบอยากให้ออกมาแบบว่าตัวละครเนี่ยมีมี character ที่ชัดเจนแล้วก็แน่นครับผมใช่
ใช่พยายามแบบว่าเข้าใจแบบเขาเรียก background เบื้องหลังของตัวละครอะไรอย่างนี้ให้ได้มากที่สุดแล้วก็อยากจะแบบว่าเออแสดงออกไปให้แบบเอ้ยนี่เราแบบเข้าไปอยู่ในซีรีส์แล้วเราแบบนี่เติร์ดนะไม่ใช่อูนะอะไรเงี้ย
อืม
อ่าก็
นี่ว่านนะไม่ใช่เซฟนะอะไรเงี้ย
อ่า ก็เรียกว่าแบบเหมือนอยากจะให้ทุกคนแบบว่าเออเรียกว่าเราจะทำให้เต็มที่เพื่อให้สมกับแบบทุกคนที่รอคอยเราสองคนครับผม
อืม กดดันไหมกับความคาดหวังของแฟนคลับที่รอผลงานของอูเซฟมาเนี่ย
โอ้
จริงๆก็โหเซก็รู้สึกกดดันมากจริงๆก็รู้สึกแบบว่ากดดันแล้วก็ตื่นเต้นไม่รู้ว่าเซจะทำได้ออกมาดีมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าเซรู้สึกว่าเซจะทำเต็มที่
เออ อืม
คือรับประกันดีไหมก็ต้องรับประกันแล้วแหละ
อ่
เออ
ใช่มาข
า
มาถึงขั้นนี้แล้ว
นาดนี้แล้วใช่
สุดๆครับบอกว่าบอกเลยว่าพวกเราแบบเต็มที่มากๆแบบ
อืมอืม
เกินร้อยแน่นอน
ที่เวิร์กช็อปมามันมีอะไรยากๆบ้างที่แบบที่จะต้องคิดว่าจะต้องไปเจอในในในการการทำอะไรซีรีส์เรื่องนี้
ผมว่าจริงๆผมว่าที่ยากมันไม่ใช่ตรงเวิร์กช็อปแต่ว่าเป็นการเขาเรียกว่าเป็น character ของตัวละครในเรื่องนี้มากกว่าเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องที่ผ่านๆมาที่เราเอ้ยเรื่องที่ผ่านมาที่เราเล่นอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบ character เดียว
อืม
ทั้งทั้งคู่อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันจะมีการแบบว่าเหมือนเขาเรียกอะไรหลายบุคบุหลายบุคลิกมากขึ้นอะไรอย่าง
อ่าฮะ มีหลาย layer เหรอ อ่าฮะ
ใช่
นี้แบบ เขาเรียกว่าจะ deep กว่าเดิม
เออตัวละคร เยอะกว่าเดิมเลย
ใช่ใช่ครับ
ใช่มันจะ deep กว่าเดิม ใช่ครับประมาณนี้
ตอนนี้ให้อยู่ในขั้นเวิร์กช็อป
ครับผม
ใช่ครับ
จะเริ่มถ่ายทำกันเมื่อไหร่มีกำหนดการยัง
อ๋อมีกำหนดการมาแล้วครับก็ถ่ายทำประมาณปลายปีนี้ครับผม
อ่าฮะ ปลายปีนี้คุณก็แสดงว่าได้ดูปีหน้าเลยสำหรับอูเซฟ
อ่ะ
น่าจะใช่ครับ
น่าจะครับผมใช่คิดว่า
คิดว่านะ <chuckles>
<laughs> แต่ช่วงนี้ก็เดินงาน fan meet ไปก่อนใคร
น่าใช่ครับ
ใช่ครับ
คิดถึงอูเซฟมาเจอตามงานได้
ครับผม
ใช่ครับผมใช่
การทำงานร่วมกันสองคนเป็นไงบ้างตอนนี้
ก็อะไรนะครับ
การทำงาน
การทำงานร่วมกันสองคนเป็นไงบ้างไปไหนมาไหนกันบ่อยๆเป็นงาน
โอ้เอา
fan meet กันบ่อย
เอาจริงๆรู้สึกหมายถึงว่า เราเหมือนต่างจากช่วงแรกมากเพราะว่าช่วงนี้เราค่อนข้างที่จะอยู่ด้วยกันแบบบ่อยมากๆอะไรเงี้ยเหมือนเขาเรียกอะไรแบบ รู้หมดว่า คือรู้แม้กระทั่งว่าเอ้ยเดี๋ยวน้องจะพูดอะไรออกมาแบบว่าหลังจากคำพูดนี้อะไรเงี้ย
ๆอ่ะจริง อ่ะจริงเหรอรู้รู้รู้ใจกันขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่แบบ แบบ
คือ เรียกว่าอะไรอ่ะเรียกว่าเป็นคำพูดเซฟเซฟอาจจะแบบพูดแบบว่าซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้แบบว่าเออมีพูดใหม่ๆเนาะแต่ว่าพอเรา
อ่า
อืม
พูดอะไรที่แบบเหมือนเดิมพี่อู๋ก็จะเหมือนแบบจับทางได้ว่าแบบเออเนี่ยเรา
เดินเหมือนเออ
จะพูดอันนี้ต่อหลังจากอันนี้นะอะไรอย่างงี้ใช
อืม
อ่าดูจังหวะดูจังหวะ
่ ใช่เรียกว่ารู้จังหวะกันมากขึ้นครับผม
ใช่
มีไหมเวลาเขาช็อต feel เราช่วยแก้
หมายถึงว่าน้องโดนช็อต feel เหรอ
อ่าน้องน้องน้องช็อตอยู่เอ้ยแล้วเราก็ช่วยมาช่วยแก้ปัญหาให้
อ่ามาถึงเวลาแบบเซฟแบบอื้อๆอย่างเงี้ย
เอาจริง ก็เอาจริงอูว่ามันเป็นต่างคนต่างช่วยเหลือกันมากกว่าในในอีเวนต์งานอะไรอย่างงี้สมมุติถ้าแบบเอ้ยอูแบบเริ่มแบบ
อืม อ่าฮะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรน้องก็จะช่วยถ้าน้องแบบเริ่มงึงงะอูก็จะ
อ่าช่วย
เออเข้าช่วยอะไรอย่างงี้
แต่ก็เรียกว่าแบบจังหวะมันเรียกว่าเป็น ที่แบบว่าเราอาจจะแบบมองมองตากันว่าเอ๊ะ อย่างนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบโอเคสก็ อีกคนนึงอาจจะแบบเออยกไมค์ขึ้นมาพูดอย่างเงี้ยถ้า
อ่
อ่า
อีกคนแบบ
า
ใช่
มองตาแล้วแบบไปไม่ได้อะไรเงี้ยหรือว่าไม่รู้จะพูดอะไรต่อเงี้ยครับ
ใช่
งั้นก็แสดงว่าพี่อู๋ก็พึ่งพาได้อยู่พอสมควรดีเซฟ
โอ้ได้อยู่แล้วพี่อู๋ว่า
<laughs>
ใช
ส่วนให่ญ่ก็เรื่องฮาๆครับ
เออ
แก้เครียดผมอะ <chuckles>
เอออ่ะเราเราเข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 าคอยใครเครียดให้เราเหรอ
ใช่ใครเครียดได้อย่างเมื่อกี้เราแบบจะขึ้นเวทีกันแบบเอ๊ะเราจะแบบเราจะเอาไงดีเราจะแบบ
เดี๋ยวดี เออ
สวีดัตเลยไหมอย่างเงี้ย
เอ
คือคือผมอะรู้สึกว่างานนี้แบบค่อนข้างที่จะแบบว่า
อ
แบบ
ทางการเนาะ
เป็นทางการ
ทางการ
แล้วก็แบบ
เป็น
มาก
เออ
ทางการ
อะไรอย่างนี้
เป็นงานที่แบบเรียกว่ามีเกียรติเนาะ
ใช่แต่ว่าอู๋อ่ะเป็นคืออู๋แค่พูดเล่นๆกับน้องแหละว่าแบบเอ้ยถ้าพี่ขึ้นไปพูดว่าแบบสวัสดีเขียดผู้มีแก่แค่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> จะได้
<chuckles>
เออมันจะได้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
ใช
เดี๋ยววันนี้ม้าเอ้ยม้าช้ากว่าลาเพราะลาไปก่อนเลย
่
เอ
อะไรอย่างเงี้ยใช
<chuckles> มัน่ก็แบบ
อ
ทำให้หายเครียดได้แบบช่วงหนึ่งอะไรเงี้ย
ใช่แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยงั้นไว้ก่อนดีกว่าเพราะเดี๋ยวแบบ
เออไว้ก่อนไว้ก่อน
เซฟก็กลัวว่าเดี๋ยวจะเล่นไปแล้วเดี๋ยวโดนจะดุเอาผู้ใหญ่จะแบบอืมใช
อืม
ที่จ่ริงพี่อู๋เขาเป็นคนมีมุกเยอะอย่างนี้เหรอเซฟ
ใช่
จริงเหรอ
เอ้ยผมตอนผมก็มาตึงได้เหมือนกัน
จริง
อืม
สมมุติอะผมให้พี่อู๋เล่นสักแบบประโยคจีบหนึ่ง
อ่า
สักหนึ่งมุกอะไรก็ได้ คิดเลยอย่างเงี้ยได้ไหม
โอ้โห
สมมติทำได้ไหม
ยากเลยตอนเนี้ย
เจอมุกสดแหละเจอ
อ่าไม่ได้
มุกสด
เจอมุกสดแหละ
ใช่
เอ่อ ถึงผม <laughs> เฮ้ยช่วยหน่อย
ไม่ก็ถามเฉยๆว่าทำได้ไหม
เดี๋ยวนี้ไงเนี่ย
ไม่แต่ว่าปก
ไม่ได้เตรียมมา
ไม่ได้เดียวเดียว
ปกปก ใช่แต่ว่าแบบปกติอะพี่อู๋จะแบบ
มันต้องแบบอยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ย
เอออยู่บนเวทีอะไรอยู่เนี่ยอยู่ดีมีมาเฉยผมยังตกใจเลยแบบเฮ้ยมา
เออ เออ
มันจะไหลมาเอง
ได้ไง
มันจะไหลมาเองมันจะแบบมา
แต่ถ้าแบบ
ใช
เอง
ใช่แต่ถ้าแบบไม่ตั้งใจคิดอะไรมันจะแบบ
่
มันจะคิดไม่ออกเออ่
ใช
อ่ะโอเคครับขอบคุณครับอูเซฟฝากผลงานกันหน่อยเลยทุกคน
อ่าได้ครับก็ผลงานที่ผ่านมานะครับก็มีกี่หมื่นฟ้าครับผมเพิ่งจบไปเลยก็จะมีทั้งเอ่อตอนธรรมดาแล้วก็ตอนพิเศษนะครับสามารถไปดูได้แล้วทางไอชีอีครับ
ได้ครับผม ครับผม ครับผมใช่ครับก็ฝาก โอ เอส ที ด้วยครับทั้งเจ็ดเพลงเลยครับผมไม่ไม่ว่าจะเป็นเพลง กี่หมื่นฟ้าแต่ละเพลงก็แต่ว่าอยากจะบอกว่าเพลงที่
<laughs>
อยากจะฝากแบบมากที่สุดเลยก็คือเพลงฝากดาวครับผมใช่แล้วก็อีกอันหนึงก็คืออยากจะฝาก Pilot มิสเตอร์ Fanboy รักสุดใจนายแฟนบอยครับก็
ฝากด้วยนะครับผม
ฝากด้วยนะก็อยู่ในช่วงแบบเวิร์กช็อปเนาะก็อีกแป๊บเดียวอีกอึดใจเดียว
ใช่อยากอยากให้รอกันหน่อย
ใช่แล้วก็สุดท้ายอ่ะพี่โอฝาก
ใช่ อ่าฝากผลงานพี่ของพี่ๆทุกคนเลยนะครับในบ้านดูมันดิไม่ว่าจะเป็นตอนนี้ก็จะมีข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับที่กำลัง
ใช่ครับผม
on air อยู่ใช่แล้วแล้วเดี๋ยวจะมีเขมจิราตามมาติดๆแล้วครับ
ครับผม ใช่แล้วก็จะมีแบบเอออย่างนี่ไงใกล้จะบวงสรวงแล้วก็อย่างพบเธอครับผมใช่ก็ฝากทุกเรื่องเลยครับผมในซีรีส์ในค่ายของเราครับ
พบเธอ ฝากด้วยครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ